ต้องทำไงครับนำไปใช้งานสำคัญมากเลยนะไอ้ตัวที่สองนี้ถ้าเรียนแต่แก่นไอ้นั่นมันสมัยเรียนครับเรียนแก่นเรียนหลักการเรียนทฤษฎีแต่เพื่อไปตอบข้อสอบแต่ตอนนี้มันไม่ได้เน้นเรื่องสอบมันเน้นว่าเอาไปใช้งานได้ไหมแล้วเป็นยังไงครับใช้จนชำนาญวันหนึ่งคุณจะเกิดการบูรณาการเองเพราะสิ่งที่คุณเรียนมามันมีหลากหลายวิชาครับในชีวิตจริงมันมีหลาย discipline เนาะเขาเรียกว่าเป็นสหวิชานะครับแล้วในที่สุดเห็นไหมครับว่ามันก็เดินตามนี้แหละครับภาษายุทธจักรภาษากำลังภายในก็บอกว่าอันแรกคือเรียนกระบวนท่า ไล่ตั้งแต่ข้างบนนะเรียนกระบวนท่าแล้วเป็นยังไงฝึกผู้ที่จะถอดบทเรียนนะครับของงาน HA ครั้งที่ 15 นี้นะก็จะถือว่าเดี๋ยวเราจะได้มีอะไรดีๆจากวิทยากรจากผู้ที่มาเข้าร่วมแล้วได้แสดงความเห็นอะไรมันจะตกผลึกอยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทำแค่เอกสารเท่านั้นแต่ว่ามันจะมีเรื่องดีๆนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากงานนี้นะครับ Learning จึงเป็นพลังการเรียนรู้ที่สำคัญส่วนตัวอื่นๆนั้นอย่างที่ท่านได้ทราบแล้วผมก็ใช้คำว่า vision แทนพลังของจินตนาการใช้คำว่า passion แทนพลังของแรงใจและใช้คำว่า action แทนพลังของการกระทำเรื่องพลังของการกระทำเนี่ยเราจะสังเกตได้จากพฤติกรรมนะครับแล้วจริงๆแล้วเรื่องการประเมินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมาโผล่ตรงเรื่องของการเรียนรู้และ action ถ้าเราประเมินมาเราเห็นผลแล้วเราสัมผัสได้คนทำงานเห็นความก้าวหน้ามันจะกลับมาสร้างแรงใจครับจริงๆที่ผมเขียนตรงนี้มันวนเวียนเกี่ยวพันกันหมดเลยพวกเราจะเห็นลูกศรที่มันโยงไปโยงมาเนาะเพราะมันยากเหมือนกันที่จะเขียนให้มันดูง่ายๆเพราะทั้งสี่